สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาไปตามความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมานะครับสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาก่อนหน้านี้นะครับมีการก่อสร้างไปแล้ว สามจุดห้า กิโลเมตรเพื่อศึกษาและจัดทำคู่มือในการก่อสร้างเนื่องจากเป็นโครงการแรกของประเทศจึงต้องรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีนเพื่อให้บริษัทคนไทยสามารถควบคุมและดูแลการก่อสร้างได้เอง ตอนนี้ก็มี ห้า สัญญานะครับที่ประมูลเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการลงนามเซ็นสัญญาจ้างในงานโยธาเมื่อเซ็นสัญญาเสร็จแล้วก็สามารถลงมือก่อสร้างได้ทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข่าวกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การรถไฟได้เลิกเซ็นงานโยธาห้าสัญญาไฮสปีดไทยจีนกรุงเทพโคราชกว่า สี่หมื่น ล้านบาท โดยมีนายศักดิ์สยามชิดชอบเป็นประธานนะครับนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา มีการจัดพิธีลงนามในสัญญางานโยธาจำนวน ห้า สัญญาของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงกรุงเทพนครราชสีมาระยะทาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรวงเงินค่าก่อสร้าง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านบาทโดยพิธีลงนามจัดที่กระทรวงคมนาคมโดยมีนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในพิธีสำหรับ ห้า สัญญาเป็นวงเงินทั้งหมด สี่หมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทประกอบไปด้วย หนึ่ง สัญญา สามขีดสอง งานอุโมงค์ช่วงมวกเหล็กถึงลำตะคองระยะทาง สิบสองจุดสองสาม กิโลเมตรมีบริษัทนวรัตน์พัฒนาการเป็นผู้ชนะการประกวดราคาด้วยการเสนอราคาต่ำสุดที่วงเงิน สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท สอง สัญญา สามขีดสาม ช่วงบันไดม้าถึงลำตะคองระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตรมีบริษัทกรุงธนเอนจิเนียร์เสนอราคาต่ำสุดที่ เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท สาม สัญญา สามขีดสี่ ช่วงลำตะคองสีคิ้วและช่วงกุดจิกโคกกรวดระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตรมีบริษัท บี พี เอ็น พี เป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดที่ เก้าพันแป ปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท สี่ สัญญา สามทับห้า ช่วงโคกรวดถึงนครราชสีมา ระยะทาง สิบสองจุดสามแปด กิโลเมตร มีกลุ่มกิจการค้า เอส พี ที เค เป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ห้า สัญญา สี่ขีดเจ็ด ช่วงสระบุรีแก่งคอย ระยะทาง สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร มีบริษัทซีวิน เอนจิเนียริ่ง เป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท หลังเซ็นสัญญาแล้ว คาดว่าจะสามารถเริ่มงานก่อสร้างได้ทันที ส่วนอีก ห้า สัญญาที่เหลือได้แก่สัญญาที่ สามขีดหนึ่ง ช่วงแก่งคอยกลางดง และปางอโศกถึงบันไดม้า ระยะทางรวม สามสิบจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร มีบริษัทไทยเอนจิเนียริ่งเป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดที่ เก้าพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาท สอง สัญญา สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตร มีกลุ่มกิจการร่วมค้าชิโนไฮโดร จำกัด บริษัทสหการวิศวกร และบริษัททิพากรเป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดที่ แปดพันหกร้อยยี่สิบหกจุดแปด ล้านบาท สาม สัญญา สี่ขีดสาม ช่วงนวนครถึงบ้านโพ ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร มีกลุ่มกิจการร่วมค้าบริษัท China State Construction Engineering Corporation จำกัด บริษัทนวรัตน์พัฒนาการ และบริษัท เอ เอส Associate Engineering หนึ่งเก้าหกสี่ เป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าจุดสามหก ล้านบาท สี่ สัญญา สี่ขีดห้า ช่วงบ้านโพถึงพระแก้ว ระยะทาง สิบสามจุดสาม กิโลเมตร มีบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์เป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดที่ เก้าพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาท และ ห้า สัญญา สี่ขีดหก ช่วงพระแก้วถึงสระบุรี ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร มีบริษัท Unique Engineering and Construction เป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดที่ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท โดยสัญญาที่ สามขีดหนึ่ง ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของกรมบัญชีกลาง เนื่องจากมีการอุทธรณ์ผลการประมูล ส่วนงานที่เหลืออยู่ ระหว่างรอเปลี่ยนแปลงรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ หลังคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เห็นชอบให้กลับไปใช้รายงาน อี ไอ เอ เดิมที่ไม่ขยายสถานีอยุธยาออกนอกแนวเขตทางรถไฟนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมานะครับ ที่จะมีการก่อสร้างได้ทันทีแบ่งเป็น ห้า สัญญานะครับ ก็จะมีการก่อสร้างไม่น่าจะใช้เวลานานเป็นการก่อสร้างของสัญญาใครสัญญามันนะครับ ก็จะทำให้โครงการเนี่ยเสร็จได้อย่างรวดเร็วนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมา ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวดีๆ ข่าวอัปเดตอย่างไรเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณข่าวจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ